ครับ เข้ามาชม กับบรรยากาศนะครับ บ้านทุ่ง ป่าอ้อย ไร่อ้อยสวยๆนะครับ ไร่อ้อยสวยๆกับบรรยากาศ ที่สบายหูสบายตา หนีความวุ่นวายมาผ่อนคลายที่ไร่อ้อยครับ แล้วก็ฟังเพลงไปด้วยครับ ฟังเพลงด้วยนะครับ ในผลงานเพลงที่ว่า ไร่อ้อยคอยรัก จากผลงานเพลงของหนูมิเตอร์นะครับ
หนา ว เริ่มเยือนมาแล้วน้อง
ฟังไปด้วยนะครับ ตาก็ชมไปด้วย
พี่
ทำงานไปด้วยนะครับ
ร่ำร้องเรียกน้องบัวลอย
ทำที่บ้าน นะครับ ใครที่ยังไม่มีงานทำยังมองหางานอยู่
ใคร เล่า ใครเขาหมายเมื่อคอย
ก็แนะนำมาที่นี่เลยนะครับ
พี่ใจลอย
เข้ามานะครับติดตาม
ไรอ้อยคงเหลือแต่สา
แล้วก็
น้อง
เข้าสมัค
เจ้า ไม่หันมาแล
รเรียนนะครับได้เลยนะครับ เอา
พี่
ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ
ใจแน่หนาวแท้นวลมา
หนีความวุ่นวายมาผ่อนคลายที่ป่าอ้อยนี่แหละครับ
ลม หนาวเอ่ยข้าเคยกอดนาง
บริสุทธิ์จริงๆอากาศบริสุทธิ์นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะติดโรค
กลับอ้างว้าง
โควิด สิบเก้า
ลมพาพัดนางสู่กรุง
ไม่มีแน่นอน นะครับ บริสุทธิ์จริงๆ
ไร อ้อย
ตอนนี้
แห้งเฉา
เราก็ไม่ต้องคิดจะไปคิดกังวลเรื่องเกี่ยวกับ
เพราะเจ้าไม่อยู่ ที่ทนอดสู้
โรคภัยไข้เจ็บ ที่จะตามมา
เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพ
ครับ
ชรวงใหญ่
ฟังไปเรื่อยๆ
อยู่ในเมืองกรุง
ฟังไปเรื่อยๆเพราะๆนะครับ เพราะ
เพลินกลิ่นหอมฟุ้ง
ๆไร่อ้อยคอยรัก
ลืมบ้านมุงยา คา
ดูไปด้วย
หนาว
ชมไปด้วย
พี่ก็หนาวไม่น้อ
มีอะไรก็ติเตียนมากันแล้วกันนะครับ
ย ลม
เดี๋ยวจะจัดหา
ไรอ้อยเป็นน้อยนักหนา
ภาพสวยๆเพลงเพราะๆมาให้ฟัง เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามา
คงชวดชมเจ้าแล้วแก้วตา
ดู มาชม เสร็จแล้วก็
อ้อยแห้งคา
มาคอมเมนต์นะครับได้นะครับ คอมเมนต์
อ้อมแขนคอยแฟนกลับคืน
ว่าอยากจะฟังเพลงอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับคนจัดนะครับ เพราะเราก็จะจัดหาเพลง ที่แฟนคลับนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ถูกอกถูกใจก็กดไลค์ให้หน่อยก็แล้วกัน
ไร อ้อยแห้งเฉาเพราะเจ้าไม่อยู่ ที่ทน
ในผลงานเพลงหลายๆเพลงที่
อดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง
เข้าไปดูนะครับที่ YouTube นะครับ
สวมเพ
เข้าไปดูก็แล้วกัน
ชรวงใหญ่
ที่ YouTube
อยู่ในเมืองกรุง
ของบ้านทุ่งนะครับ YouTube ของบ้านทุ่ง
เพลินกลิ่นหอมฟุ้ง
เข้ามาดูแบบบรรยากาศแบบ
ลืมบ้านมุงยา
ชิลๆนะครับ
คา
ป่าอ้อยแท้ๆ
หนาวพี่ก็หนาวไม่น้อย
ของแท้ ชมดู
ไรอ้อยบุญน้อยนักหนา
นะครับให้การ ให้กำลังใจกันเข้ามากันแล้วกันนะครับ
คงชวดชมเจ้าแล้วแก้วตา
จะได้มีกำลังใจ อันนี้เพิ่งเรียนรู้นะครับเพิ่งเรียนรู้
อ้อยแห้งคา
เพิ่งเรียนรู้การตัดต่อวิดีโอ
อ้อมแขนคอยแฟนกลับคื
แล้วก
น
็ การนำภาพมาลงทำภาพมาต่อยังไม่เก่งนะครับ ยังไม่เก่งเพิ่งอนุบาลนะครับเพิ่งอนุบาล เพิ่งอนุบาลเอง เอา เดี๋ยวจบจากเพลงนี้นะครับอีกสักครู่เอาต่อด้วยเพลงต่อไปเลยนะครับของหนูมิเตอร์ครับผม ฟังไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆ นะครับฟังไปเรื่อยๆ อ่า นี่บรรยากาศนะครับ บรรยากาศบ้านทุ่ง
มีความรักจริงใจมาให้
เสาะใส นะครับสวยงาม
จากคนบ้านไกล
บรรยากาศอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้าๆนะครับนั่งกิน้กาแฟ
อย่าได ตัดรอน
ข้างบ่อปลา
เอาดวงใจไว้เคียงข้างหมอน
นะครับ
เมื่อยามหลับนอน วอนน้องพี่ห่วงใย
อ่า ต่อไปก็ฟังต่อครับฟังต่อเลยนะครับ
จำคืนวันนั้นได้
ครับฟังต่อครับเพลง
หมู่พายัง
ไหม
ต่อไป
มีดอกฟ้าแสนงาม หากไผได้เห็นจะมัวลงเฝ้าฝันพะวงลงติดตามสาวเอ่ยสาวงามงามเหลือใจ
เรายังคงรักกัน สดใส อยู่ไกล
งามจริงดังคำเขาสม
หัวใจ ไม่
หากได้สุขสมสิ้นสมกับน้องสมใจ จะขอไฟฝันแต่นางเดียวบ่ขอของเกี่ยวหญิงอื่นใด ได้แต่ลงไหลไฟฝันใจปอง โอ้ กุหลาบสวรรค์ แห่งเมืองปากสันที่อายยังฝันไม้ปอง ใจ หวังคู่เคียงประคองกุหลาบเป็นสีดังทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรี ยามแลงค่ำลงน้ำสัน โอบริคันน้ำสันไหลผ่านใสดี และเห็นหมู่สาวเจ้าลงลอยหมู่ปลาใหญ่น้อยลอยเล่นดีสิ้นแสงสุรีสดสีแสงจันทร์
ใจดวงเดียวรักจริงแต่เธอ ไม่ยอม เผลอใจ วอนฟ้า ที่หน ทาง วอนสาวอย่าได้เปลี่ยนใจ
โอ้ กุหลาบสวรรค์ แห่งเมืองปากสันที่อายยังฝันไม้ปอง
ใจ ชาย
ใจ หวังคู่เคียงประคองกุหลาบเป็นสีดังทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรี ยามแลงคำลงน้ำสัน โอบริคันน้ำสันไหลผ่านใส ดี แลเห็นหมู่สาวเจ้าลองลอยหมู่ปลาใหญ่น้อยลอยเล่นดีสิ้นแสงสุรีสดสีแสนจันทร์
วอนสาวอย่าได้ เปลี่ยนใจ พี่ ยังห่วงใย หวังใจชายไม่เกี่ยวพัน ถึง จนเพ้อฝัน คอยวัน ให้สาว ใจ เก็บ